สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของ ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ราศีมังกร ช่วงในเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคมในรอบเดือนตุลาคมนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ให้เป็นทัศนะแนวทางความรู้ดวงชะตาชีวิตกับท่านสมาชิกและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม จะได้มีข้อมูลเรื่องของดวงดาว ในแต่ละ วันในช่วงเดือน ตุลาคมจะดีหรือร้ายหรือ จะมีโชคมีลาภ จะ ประกอบอาชีพการงานสิ่งที่ท่านกระทำอยู่จะมีความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จผมจะมาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางนะครับทัศนะกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปถึงวันที่ 31 นะครับ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ ดาวที่โคจรมาสถิตทับลัคนาเกิดของท่าน ในช่วงนี้ คือดาวเกตนะครับดาวเกตโคจรมาทับลัคนาเกิด ส่วนดวงดาวเจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งไหน ดาวเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งราศีวินาศครับราศีวินาศถ้าในช่วงนี้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมังกรช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองนะครับปัญหาเรื่อง สุขภาพในที่นี้หมายถึงว่า พละเรี่ยวแรงกำลังกาย ในที่อาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเร็วในช่วงนี้ครับปัญหาเรื่องสุขภาพพละพลัง เรี่ยวแรงไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับตัวของท่านเองนะครับถ้าเป็นคนนักดื่มนักกินนักเที่ยวก็อาจจะมีปัญหาเยอะนะครับถ้าไม่ใช่นักดื่มนักกินนักเที่ยวหรือเป็น คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าตัวของท่านเองครับส่วนดาวที่โคจรมาทับส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีผลร้ายกับดวงชะตาชีวิตของท่านไหมไม่มีครับดาวเกตนี่เป็นดาวอากาศธาตุวิญญาณนะครับ ดาวอากาศธาตุวิญญาณในช่วงเดือนตุลาคมท่านจะพบปะกับสิ่งที่เป็นในอดีตการย้อนกลับมาหาท่านนะครับ สิ่งอดีตการไม่ว่าจะเป็นด้านของ บุคคลก็ตามหรือได้พบได้เจอคนที่เคยพบเคยเห็นกันมาในก่อนๆที่ห่างเหินกันไปนะครับไม่ค่อยได้เจอหน้ากันจะโคจรเข้ามาพบนะครับ แม้แต่ของตัว ของท่านก็จะ ต้องไปท่องเที่ยวไปหรือว่าเดินทางไปสถานที่โบราณต่างๆในช่วงเดือนตุลาคมนะครับมันเป็นดวงชะตาเองครับอาจจะไปนมัสการสักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายในช่วงเดือนตุลาคมนี่เกณฑ์ของท่านเป็นอย่างนี้ครับอาจจะได้พบ เจอคนที่คุ้นเคยกันมาก่อนเพื่อนสหายที่ห่างเหินกันไปนะครับและนี่คือดวงชะตาของท่านแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพโรคกรรมเก่ากำเริบขึ้นมานะครับโรคกรรมเก่ากำเริบขึ้นมาทีนี้ต้องรักษาตัวเองด้วยนะครับ ไม่ถึงกับหนักนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพพละพลังเรี่ยวแรงในกำลังกายช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับตนุกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงว่าการเงินการทองช่วงนี้ครับ ช่วงการเงินการทองช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนเดือนก็คือดาวเสาร์นี่นะครับดาวเสาร์และดาวราหูครับตนุกระดุมพระสัจจะพันธุปุตตะดาวราหูและก็ดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ดาวการเงินการทองดาวให้การงานมันเสียครับ ในช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับในช่วงต้นเดือนคือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ตุลาคมอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรถ้าหลังวันที่15เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนถึงจะมีความราบรื่นดีเรื่องการเงินการทองนะครับในช่วงเดือนปีนี้นะครับอันนี้คือท่านที่เกิดในราศีมังกรจะดีที่สุดก็คือถ้าดาวพฤหัสและดาวเสาร์ย้ายโคจรเข้ามาทับลัคนาเกิดของท่านดาวเสาร์เข้าเรือนของเขานะครับดาวเสาร์เข้าเรือนของเขาก็อยู่ในประมาณเดือนธันวาคมนะครับช่วงประมาณที่5ที่6ธันวาคมดาวเสาร์จะย้ายเข้ามาส่วนดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้ามา ดาวพฤหัสนี่จะย้ายเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับปลายเดือนพฤศจิกาจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดช่วงนั้นท่านจะ คือเข้าปี2564ขึ้นไปถึงจะดวงส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จความสมหวังในสิ่งต่างๆที่ท่านมุ่งหวังไว้นี่คือท่านที่เกิดในราศี มังกรนะครับ ดูเดือนต่อไปครับกระดุมภาคการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงต้นเดือนไม่ดีครับอาจจะปลายดีปลายเดือนครับตนุกุดุมภะสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตนิหมายถึงว่าคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยา นี่ครับคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาถ้าเป็นนักลงทุนนักทำธุรกิจก็จะพบ จะเจอ คนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกันมาก่อนในอดีตจะโคจรเข้ามา ให้ท่านได้ เจรจาพูดคุยกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องธุรกิจต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับแม้แต่ ท่านจะส่งผลในทางที่ดีในช่วงนี้ครับแม้แต่คนรักเก่าหรือว่าคนที่เคยชอบพอกันมาก่อนในอดีตก็จะพบ ได้เจอกันในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นส่งผลดีกับดวงของท่านในช่วงตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับเดือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภะกัมมะ กัมมะคืออาชีพหน้าที่การงานกัมมะในช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ดวกมรณะตกมรณะ ช่วงนี้อาจจะฝืดเรื่องการ ประกอบอาชีพในที่การงาน เรื่องผลกำไรอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ช่วงต้นเดือนครับ ถ้าดาวศุกร์ย้ายครับ ดาวศุกร์ย้ายมานี้นะครับ ก็เข้ากลางเดือน ตุลาไปแล้วครับ ดาวศุกร์จะย้ายครับ เข้ากลางเดือนตุลาไปแล้วก็จะส่งผลในทางที่ดี เพราะดาวพุธนี่ดาวเจรจาดาว การ ทำสนธิสัญญาอะไรก็ตาม ส่งผลในทางที่ดีครับ ส่งผลในทางที่ดีเพราะว่าดาวพุธเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรทั้งหลายจะราบรื่นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับนี่เรื่องของดวงชะตาชีวิตส่วนลาภะโชคลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าส่งผลดีครับโชคลาภจากการที่การงานจะส่งผลดีลาภลอยจะเกิดขึ้นไหมก็มาดูกันครับจะเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลอยนะครับเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายในส่วนหนึ่งครับก็มาดูในช่วงท้ายๆผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าตัวเลขที่จะ ควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถือว่าจะส่งผลให้ท่านดีหรือไม่นะครับในโชคลาภถือว่าดวงผลส่งผลไปในทางที่ดีครับเพราะว่าดาวการพนันในช่วงนี้นะครับ ส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภครับเพราะว่าดวงดาวเกณฑ์ดวงดาวชะตาชีวิตดาวเกณฑ์โยกหน้าครับนี่คือเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตานะครับ ส่วน ทักษะวันเกิดของแต่ละท่านนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบนะครับทักษะวันเกิดประกอบ โดยส่วนรวมนะถือว่าท่านที่เกิดราศีมังกรตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปคือว่าส่งผลในทางที่ดีกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับจะดีมากหรือน้อยก็มาดูคนที่เกิดในแต่ละวันไปด้วยครับเรียกว่าทักษะเกิดแต่ละวันนะครับนี่ผมเอาทักษะเฉพาะวันเกิดท่านทักษะจรก็จะเกี่ยวเนื่องกับดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านเข้ามาเกี่ยวเนื่องครับเอาเป็นพื้นฐานวิเคราะห์เป็นพื้นฐานในเบื้องต้นนะครับนี่คือทักษะวันเกิดคนตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์เป็นบริวารบริวารตกในตำแหน่งไหนครับอาทิตย์บริวารตกในตำแหน่งสุภะครับถือว่าช่วงนี้มีความสุขเรื่อง บริวารนะครับได้ข้าวได้ของสุขพระหมายถึงว่าความสุขความสุขความอิ่ม ในที่นี้คือมีความสุขกายสุขใจไม่เดือดร้อนนะครับในช่วง นี้นะครับเพราะว่าดาวบริวารส่งผลดีครับบริวารอายุดาวอายุก็ดีครับสุขภาพอาจจะมีปัญหาเรื่องพลังเรี่ยวแรงกำลังกายของท่านนะครับอาจจะว่าอายุไม่ถึงกับว่า เจ็บไข้ได้ป่วยหนักนะครับแต่เป็นแค่ช่วงพละกำลังเรี่ยวแรงในร่างกายมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงฉะนั้นนะครับดาวอายุนะครับ เดชวันอายุเดชดาวเดชคือดาวอังคารอังคารเป็นเดชเดชดีครับเดชดีไม่มีปัญหาครับส่วนดาว สีครับพุธเป็นสีพุธเป็นสีตกเรือนลาตกเรือนกรรมะถือว่าช่วงนี้การเจรจาอะไรมีความราบรื่นมีความสำเร็จนะครับการ ทำธุรกรรมหรือว่าการจดสนธิสัญญาอะไรก็ตามนะครับมีความราบรื่นส่งผลในทางที่ดีกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละในที่นี้คือมูละและอุตสาหะ มูละอุตสาหะ ดาวมูละก็คือดาวเสาร์เป็นดาวมูละตกวินาศอุตสาหะตกเป็นวินาศนะครับตกเป็นวินาศมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะครับ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทางที่ดีครับโอกาสเปลี่ยนแปลงในที่นี้ถ้าดวงชะตาของท่านเจรจาพาทีถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่การงานก็ส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภกับหน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงย้ายหน้าที่การงานวันมูละหรือว่าโยกย้ายดาวมูละนี้เป็นดาววินาศถือว่าเกณฑ์นี้มีเกณฑ์ช่วงเดินทาง <coughs> แม้แต่ไปเดินทางไปพักผ่อนหรือว่าย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานทำการในช่วง เดือนตุลาคมก็มีมากนะครับนี่คือเกณฑ์สิ่งผลในทางที่ดีครับวันอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีดาวมนตรีคือดาวราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนบุตตะถือว่าส่งผลในทางที่ดีครับดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลในทางที่ดีดาวมนตรีไม่เสียครับไม่เสียในที่ส่งผลดีครับส่วนดาวกาลีนีดาวศุกร์ตกเรือนมรณะก็ไม่ส่งผลกับดวงชะตาของท่านอยู่แล้วครับตกเรือนมรณะดาวเสียอยู่ในตำแหน่งที่เสียก็ไม่ส่งผลดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่แล้วนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันต่อไปคือวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารอยู่ในตำแหน่งไหนบริวารถือว่าส่งผลดีครับบริวารในช่วงเพราะดาวจันทร์นี่เคลื่อนย้ายเร็วครับจะไม่ส่งผลเต็มที่กับดวงชะตาชีวิตของท่านครับวันอายุสุขภาพครับด้านสุขภาพถือว่าดีครับสุขภาพไม่มีปัญหาเลยครับอายุแล้วก็ดาวเดชนี่คือหมายถึงตำแหน่งอำนาจวาสนาที่การงานท่านมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานแน่นอนครับในช่วงเดือนตุลาคมครับวันอายุเดชศรีมูละดาวสีดาวเสาร์ส่งผลในทางอาจจะไม่ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือเรื่อง แต่ต่างๆแต่ส่งผลในทางที่ดีนะครับส่งผลในทางอุตสาหะ วันอายุเดชศรีมูละมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางนะครับในช่วงเดือนตุลาคมส่วนดาวสีมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนดาวสีเนี่ยดาวสีคือส่งผลส่งเสริมดวงชะตาชีวิตของท่านดีไหมก็ดวงเกณฑ์ของท่านนะครับดาวเดชวันยุเดชดาวเดชเป็นผู้เด่นผู้ตกตำแหน่งกัมมะถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทางที่ดีครับ เดชศรีมูละอุตสาหะคือดาว อุตสาหะเดิมก็คือดาวราหูดาวราหูตกในตำแหน่งของบุตตะถือว่าดีครับดาวอุตสาหะไม่เสียในที่นี้ครับอุตสาหะวิริยะความขยันหมั่นเพียรของตัวท่านเองราบรื่นดีครับมนตรีในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้อาจจะเป็นดาวที่เสียตำแหน่งเสียครับช่วง ต้นเดือนอาจจะไม่ราบรื่นพึ่งพาขอความอนุเคราะห์อุปถัมภ์ค้ำจุนหรือว่า ใครช่วยหลักช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าหลังวันที่15เป็นต้น15ตุลาเป็นต้นไปก็จะส่งผลราบรื่นในทางที่ดีนี่คือดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับส่วนดาวกาลีนี้ก็คือดาวกาลีในที่นี้คือดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลีตกเรือนสุภะตกเรือนสุภะอาจจะ ที่อยู่ที่ใส่อาจจะร้อนๆหนาวๆสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ครับเพราะว่ากระวนกระวายจิตใจหรือกังวลเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าครับนี่คือดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันต่อไปคือวันอังคารครับท่านที่เกิดในวันอังคารอังคารเป็นบริวารบริวารตกตำแหน่งดีแล้วครับไม่มีปัญหาครับบริวารครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชสีทั้งดาวเดชทั้งดาวสีในช่วงนี้ไม่ราบรื่นครับดาวเดชนี้ที่ตำแหน่งอำนาจวาสนาหน้าที่การงานอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีเท่าที่ควรครับดาวสีในที่ดาวสีเสียดาวสีไม่ส่งเสริมความสำเร็จครับทั้ง วันอายุเดชสีมูละและอุตสาหะมูละคือหลักทรัพย์หลักฐานช่วงนี้อาจจะไม่ดีครับอุตสาหะดาวอุตสาหะเสียด้วยครับดาวอุตสาหะเสียในที่ช่วงเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้นะครับช่วงนี้นะครับเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ใน สิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่อาจจะเหน็ดเหนื่อยขึ้นมามากพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้การหวัง ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องตำแหน่งที่การงานในช่วงนี้อาจจะไม่ส่งผลดีกับตัวของท่านนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับอย่าได้ไปย่อแท้อย่าไปย้อถอยนะครับอย่าไปท้อถอยช่วงนี้ครับอาจเป็นช่วงๆไปครับ ท่านจะส่งผลราบรื่นดีก็ถ้าดาวสองดวงนี้ครับดาว พฤหัสและดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเกิดจะส่งผลในทางที่ดีก็ต่อเมื่อเข้าเดือนธันวาไปแล้วครับเข้าเดือนธันวาไปแล้วหลังจากเดือนตุลาผ่านพ้นไปเข้าเดือนธันวาไปท่านจะรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตทันทีนะครับนี่คือโอกาสที่ท่านจะถ้าทำงานหน่วยงานของ เอกชนหรือว่างานบริษัทจะได้รับ ค่าตอบแทนในทางที่ดีขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนธันวาไปนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีมนตรีในที่นี้ดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีถือว่าตกเรือนสุภะมีคน อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านได้รับความสุขมีความอยู่เป็นสุขสบายขึ้นนะครับในช่วงแต่ก็ต้องรอนะครับต้องรอถึงเดือนธันวาเป็นต้นไปถึงจะส่งผลไปในทางที่ดีนะครับนี่ท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันต่อไปคือวันพุธ กลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนกัมมะถือว่าดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุ เดชทั้งดาวอายุทั้งดาวเดชนี่เป็นดาวเสียนะครับอายุสุขภาพนะครับสุขภาพของท่านต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังด้วยในช่วงนี้นะครับสุขภาพของท่านที่เกิดในวันพุธอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบเส้นประสาทในร่างกายหรือว่าเส้นกล้ามเนื้อตึงหรือว่าเดินล้มหกล้มไปไหนมาไหนก็ตามนะครับช่วงนี้ครับสุขภาพไม่ดีต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชทั้งดาวเดชด้วยในดาวพลังอำนาจวาสนาช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดีครับไม่มีปัญหาครับ อุตสาหวันอายุเดชสีมูละดาวศุกร์เป็นดาวมูละ ดาวศุกร์ในช่วงนี้ต้นเดือนเป็นดาวมูละมีการเดินทางโยกย้ายนะมีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการ พักแรมในที่อื่น หรือว่าย้ายที่พักที่อยู่ที่อาศัยชั่วครู่ชั่วคราวในช่วงเดือนตุลาคมนะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายไปทัศนศึกษาไปเที่ยวในครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องวันอายุเดชสุขภาพนะครับต้องระวังครับถ้าไปเที่ยวก็ต้องระวังครับต้องระวังตัวท่านเองครับสุขภาพไม่ดีด้วยครับในช่วงต้นเดือนนะครับในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะดาวอุตสาหะดีครับไม่มีปัญหาครับมนตรีกาลีส่วนดาวกาลกินีดาวอังคารเป็นกาลกินีในที่นี้หมายถึงดาวส่งผลตนุกุลุมภาสัจจพันธุดาวกาลีในที่นี้ ดาวกาลกินีตกเรืองพันธุก็ต้องระวังปัญหาเรื่องขัดแย้งกับในของวงศาคณาญาติของตัวท่านเองนะครับในวงตระกูลของท่านเองมีปัญหาเรื่องขัดแย้งนะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ปัญหารักษาสุขภาพของตัวท่านเท่านั้นนะครับให้รักษาสุขภาพไว้นะครับ รักษาสุขภาพของท่านไว้จะได้มีเรี่ยวแรงมีพละกำลังมีอายุยั่งยืนมีสุขภาพดีคนเราก็ถ้าสุขภาพดีก็มีความสุขในชีวิตแล้วล่ะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันต่อไปคือวันเสาร์ครับท่านที่เกิดในวันเสาร์เสาร์เป็นบริวารอายุทั้งบริวารทั้งอายุเกิดตกราศีวินาศนะครับในช่วงนี้ไม่ดีครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านครับสุขภาพของท่านในที่นี้มีปัญหาพอสมควรท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับดาวสีดาวศุกร์คือดาวสีตกเรือนมรณะสีคือไม่มีเงินเรียกว่าดาวไม่มีโชคลาภเรื่องการเงินการทองช่วงนี้อาจจะฝืดนะครับอาจจะฝืดของท่านนะครับอาจจะฝืดนะครับอาจจะเป็นคนที่ฝืดช่วงนี้ประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามครับอาจจะฝืดมีความเครียดพอสมควรนะครับสุขภาพสังขารสุขภาพมันก็เสื่อมโทรมไปตามคนเราไม่ การพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพจิตสุขภาพกายและสุขภาพใจมีกระทบกระทั่งเกิดขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ช่วงนี้คือว่าดีครับดาวมูละไม่มีปัญหาครับไม่มีการโยกย้ายไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเดินทางนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะทรงตัวครับอุตสาหะมนตรีดาวอังคารเป็นดาวมนตรีถือว่าดีครับส่วนดาวกาลกินีครับ ดาวพุธเป็นดาวกาลกินีในช่วงนี้หน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้รับมอบหมายให้กระทำอยู่ไม่ราบรื่นดีครับในช่วงนี้โดนจ้องเพ่งเล็งจับผิดนะครับต้องระวังด้วยครับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับวันอายุเดชดาวเดชเสียด้วยครับ วันอายุสุขภาพเสียดาวกาลกินีตกกัมมะตกกัมมะในที่นี้ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวท่านเองครับให้ตรงต่อเวลาการทำการสิ่งใดก็ตามครับถ้าท่านเป็น เจ้าของของบริษัทช่วงนี้หน้าที่การงานอาจจะไม่เดินไม่ราบรื่นไม่ทำให้ท่านสมหวังถ้าเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวท่านนะครับให้ตรงต่อเวลาช่วงนี้เพราะว่าคนวันเสาร์นี้การกระทำอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะช้าไม่ค่อยตรงต่อเวลานะครับไม่ค่อยตรงเวลาท่านคงที่จะปรับเปลี่ยนตนเองนะครับจะได้ จะไม่ได้ถูกติตำหนิจะไม่ได้ถูกว่ากล่าวอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคนวันเสาร์ถ้าคนตำหนิคนว่ากล่าวแล้วก็มักจะมีความโกรธนะครับมีความโมโหฉุนเฉียวในใจนะครับนี่คือเป็นวัฏจักรวงจรชีวิตครับต้องปรับเปลี่ยนของตัวท่านเองนะครับจากหลังจากเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปท่านถึงจะส่งผลในทางที่ดีครับปัญหาเรื่องสุขภาพใหญ่ที่สุดนะครับคนเราสุขภาพไม่ดีก็มีปัญหานะครับ วันต่อไปคือวันพฤหัสครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสพฤหัสเป็นบริวารบริวารตก วินาศก็ถือว่า ช่วงนี้ก็ยังมีการใช้จ่ายเงินทองซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัวเรือนแม้แต่ซ่อมบ้านซ่อมที่อยู่ที่มาอาศัยซ่อมรถเครื่องใช้ ประจำวันนี่คือเกณฑ์ยังเสียอยู่นะครับมีโอกาสซ่อมแซมนะครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชแต่ดาวศุกร์เป็นเดชตกมรณะช่วงนี้อาจจะส่งผลไม่ดีเรื่องในเรื่องเดชเรื่องตำแหน่งในที่การงานถ้าหวังผลตำแหน่งที่การงาน ในช่วงต้นเดือนตุลาคม 1-15 ตุลาคมอาจจะไม่ได้รับสิ่งที่ท่าน ตั้งหวังไว้นะครับแต่ถ้าหลัง 15 ตุลาคมเป็นต้นไปท่านถึงจะมีความตั้งความหวังได้นะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดีครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะดาวมูละดาวอุตสาหะก็ดีครับไม่มีปัญหาครับมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีนะครับดาวพุธเป็นดาวมนตรีเรื่องหน้าที่การงาน ดาวเรื่องหน้าที่การงานก็จะส่งผลดีมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลมีคน ค้ำประกันอะไรก็ตามนะครับถือว่ายังดีครับแต่ว่าต้องดาวศุกร์ย้ายก่อนนะครับดาวศุกร์ย้ายมานี่ก่อนท่านถึงจะ ได้รับโชคลาภตำแหน่งหน้าที่การงานในทางที่ดีนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในช่วงนี้มีการเจรจาต่อรองอะไรกันก็จะส่งผลยังติดขัดอยู่ครับถ้าดาวศุกร์ย้ายโชคลาภถึงจะบังเกิดขึ้นตำแหน่งที่การงานของท่านถึงจะดีขึ้นนะครับนี่ท่านที่เกิดในวันพฤหัสส่วนดาวกาลิกินีดาวเสาร์ตก วินาศไม่มีผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ วันต่อไปคือพุธกลางคืนครับท่านที่เกิดพุธกลางคืนพุธเป็นบริวารอายุ ดาวอายุช่วงต้นเดือนตุลาคมดาวอายุสุขภาพมีปัญหานะครับมีปัญหาต้องรักษาตนเองนะครับต้องดูแลตนเองด้วยนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ค่อยได้นอนหลับแล้วก็ต้องระวังนะครับถ้าเป็นนักดื่มนักเที่ยวนักกินก็จะมีปัญหานะครับมีปัญหาสุขภาพครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับมีปัญหาครับสีดาวจันทร์คือดาวสีดีครับดาวสีส่งผลสำเร็จดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละช่วงนี้ถือว่าสงบนิ่งไม่มีการโยกย้ายไม่มีการเดินทางไม่มีการ เดินทางไกลไม่มีครับวันอายุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดาวพุธเป็นดาวอุตสาหะการประกอบอาชีพการงานด้านการเจรจาการติดต่อนะครับถือว่าดีครับเพราะตัวของท่านนี้เนี่ยท่านทำเรื่องการเซลล์ตั้งแต่เริ่มต้นหรือถ้าเป็นเรื่องของผู้ที่มีการติดต่อการเจรจาก็จะส่งผลในทางที่ดีของท่านนะครับช่วงนี้ครับคือที่ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับวันต่อไปครับวันศุกร์นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวารตกมรณะเสียเงินเสียทองต้องระวังนะครับ ช่วงนี้ครับเสียเงินเสียทองหน่อยค่าใช้จ่ายอาจจะมากนะครับมีการใช้จ่ายในทาง เรียกว่าเสียทรัพย์เนี่ยคืออาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่าซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรที่มันเปล่าประโยชน์ก็มีส่งผลให้ท่านเสียเงินเสียทองนะครับอย่างนี้ครับ วันอายุสุขภาพดีครับไม่เป็นครับวันอายุเดชดาวเดชดาวสีดีครับ ดาวเดชดาวสีวันอายุเดชสีมูละมูละก็ดีครับอุตสาหะในที่การงานช่วงนี้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้เล็กๆน้อยๆครับไม่มากครับเพราะว่าวันอายุเดชสีดาวอุตสาหะเดิมดีครับดาวอุตสาหะจรเนี่ย ส่งผลในทางที่วันอายุเดชสีมูละ ดาวอุตสาหะตกเรือนมูละดาวอุตสาหะจรนะครับตกมูละก็ว่าดีครับ ส่วนดาวกาลิ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีในที่นี้ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยครับอาจจะขอความเหนื่อยคุ้มครองจาก ให้คนทำความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลอาจจะเหนื่อยครับในช่วงนี้ครับแต่ว่าได้ไหมครับคือได้ครับจะส่งผลในทางที่ดีก็ต้องระวังให้ดาวศุกร์มันย้ายครับดาวศุกร์ย้ายมาก่อนครับจะส่งผลในทางดีของท่านนะครับ ส่วนดาวกาลกินีนะครับดาวราหูเป็นดาวกาลกินีตกตนุกุลุมพระสัจจพันธุปุตตะอยู่ในตำแหน่งของบุตตะนะครับช่วงนี้อาจจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเพราะบุตรธิดาลูกหลานของท่าน เรียกว่าการใช้จ่ายไปสิ้นเปลืองกับบุตรธิดาลูกหลานอีกเป็นส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่ทำให้ท่านได้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับนี่คือการวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของ ท่านที่เกิด ราศีมังกรทั้ง8วันนะครับทั้ง8วันผมวิจารณ์วิเคราะห์ ให้เป็นแนวทางให้ทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมครับส่วนตัวเลขมงคลเลขเด่นนำโชคตามดวงครับเลขตามดวงครับ มาดูเลขตามดวงกันนะครับว่าในงวดวันที่1ตุลาคม 2563 ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีมังกรควรที่จะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับตัวเลขอะไร ก็มีเลขที่โคจรเข้ามา ทับดวงดาวชะตาชีวิตของท่านคือเลข9ครับเลข9ตัวนี้ครับท่านที่เกิดราศีมังกรครับเลข9ครับ ถ้าในวันที่1ตุลาคมสลากออกใน เวลา 15:50 น.โดยประมาณนะครับ 45 ถึง 50 นาทีครับอยู่ในเกณฑ์ช่วงรางวัลใหญ่จะออกคือรางวัลที่1และเลขท้าย2ตัวล่างครับจะออกในช่วงนั้น นะเพราะว่าดวงดาว ถ้าดวงดาวโคจรมาอยู่ใน ราศี ลัคนาจรในเวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลออกอยู่ในช่วงเวลา 15:00 น.
45 นาทีถึง 50 นาทีก็ตกราศีมังกรครับตกราศีมังกรฉะนั้นตัวเลขที่เด่นที่สุดคือเลข 9 เจ้าเรือนของราศีมังกรคือเลข 7 ครับ เลข 7 ครับฉะนั้นตัวเลขที่เด่นนะครับก็คือ 97 และ 79 ครับ 97 79 เน้นไปนะครับ79 97 จะมาอยู่ในตำแหน่งเลขท้าย 3 ตัวบน หรือจะมาในตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวล่าง อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้นะครับ ส่วนตัวเลขที่เป็นเลขตัวประกอบกันนะครับ ตัวเลขประกอบกันก็ดาวที่ส่งผลโยกมานะครับ เป็นตรีโกณกันก็คือ ดาวราหูอีกดวงหนึ่งครับ เป็นราศีที่5 1 2 3 4 5 และดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งนะครับ อีกดาวอาทิตย์ดวงหนึ่งจะส่งผลส่องแสงสว่างให้ท่านมีโชคมีลาภในวันที่1นะครับ ในวันที่1ส่วนตัวเลขประกอบกันนะครับ ตัวเลขประกอบที่นี้นะครับ ตัวเลขประกอบที่นี้ดาวที่มันตรีโกณส่งผลกันสองแสงมีตรีโกณมี2ตำแหน่งนะครับ มี2ตำแหน่ง มี2ตำแหน่งคือดาวอังคารและดาวมฤตยูตำแหน่งหนึ่งและดาวศุกร์อีกตำแหน่ง และก็มีอีกตำแหน่งคือดาว พฤหัสกับดาวเสาร์นะครับ จะส่งผลในทางที่ดีของท่าน แต่ว่าตัวเลขที่เด่นที่สุดก็คือเลข 9 ครับ เลข 9 ครับ ถ้าเป็น 9 คือ 9779 นี่คือวิเคราะห์ดวงน่าจะเป็นตัวเลขสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านที่ทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตของท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่วงเดือนตุลาคม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของท่าน แต่ละท่านนะครับ ในราศีต่อๆไปนะครับ ในทุกๆเดือนจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตของทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจะได้ไม่ประมาทในตัวของท่านเองนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน มีความ โชคดีทุกท่านนะครับ การกระทำอาชีพการงานอะไรก็ตามนะครับขอให้มีแต่ความสำเร็จความสมหวังความราบรื่นความสุข ในทุกๆคนขอให้สมาชิก ทุกคนก็โชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ